สวนทุเรียนแปลงเล็กๆค่ะ แปลงนี้นะคะ พิกัดอยู่ที่ตำบลนาหินลาดอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกค่ะ นี่ได้วิวภูเขาด้วยนะคะ ใกล้อ่างเก็บน้ำคลองกลาง อ่างเก็บน้ำวังบอนนะคะ สี่ถึงห้า กิโลเมตร แล้วก็ใกล้ทางขึ้นอุทยานด้วยค่ะ สามร้อย ตารางวาค่ะ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นบาท เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนะคะ เดี๋ยวแพนกล้องให้ชมนะคะ นี่ค่ะ ด้านหน้านี้นะคะ หัน หันไปทางทิศเหนือนะคะ ไปทางทิศเหนือ วิวภูเขา หน้าแปลง นี่ค่ะ ทิศตะวันตกค่ะ เนื้อที่ สามร้อย ตารางวานะคะ แปลงนี้ราคายกแปลง หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นบาท เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงค่ะ แบ่งได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวานะคะ เพราะว่าแปลงที่ดินเนี่ยลักษณะจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าหน้ากว้างนะคะ จาก จากมุมนี้นะคะ มุมตรงไม้ไผ่เนี่ยค่ะ ติดถนนคอนกรีตกว้างไป สี่สิบหก เมตรเลยค่ะ นะคะ ไปถึงตรงรถจอดเลยนะคะ ด้านข้างยาวลึกลงไปนะคะ ไปชนรั้ว ยี่สิบห้า เมตรค่ะ ห่างจากอ่างเก็บน้ำวังบอนนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นจุดเช็คอิน เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวเนี่ย สี่ถึงห้า กิโลเมตร ห่างจากสพอนาหินลาดก็ประมาณนั้นนะคะ สี่ถึงห้า กิโลเมตร จะไปทางขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ฝั่งปราจีนเนินหอมนะคะ เพียง เจ็ด กิโลเมตร เรียกว่าลายล้อมไปด้วยแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็ธรรมชาตินะคะ รูปแปลงสวยค่ะ มีทุเรียน แล้วก็มีน้ำใช้จากอ่างเก็บน้ำด้วยนะคะ น้ำนี่ใช้ฟรีนะคะ จากอ่างเก็บน้ำ อ๋อขออภัยค่ะ น้ำ ใช้ปีละ สิบห้า บาทนะคะ ต่อหนึ่งไร่นะคะ ของเรา สามร้อย ตารางวาก็ประมาณ สิบห้า บาท นี่ค่ะ วิวภูเขารอบเลยนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยค่ะ ด้านนี้ทิศเหนือนะคะ บรรยากาศดีมากๆค่ะ สนใจนะคะ ติดต่อนะชมนะคะ เบอร์โทรค่ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สอง สี่ และ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม เก้า เก้า แปด แปด ค่ะ ทุเรียนมีประมาณ ยี่สิบ กว่าต้นนะคะ ยี่สิบ กว่าต้น นี่ชมบริเวณ รอบๆสวนเลยนะคะ ซื้อไว้ปลูกบ้านทำสวนนะคะ ปลูกบ้านก็ไม่ต้องถมเลยนะคะ ที่วางบ้าน น็อกดาวน์หลังเล็กๆได้นะคะ มีต้นกล้วยปลูกแซมมาด้วยนะคะ ที่นี่อากาศดีนะคะ ดินดีน้ำดี มีความสูงจากระดับน้ำทะเล สามสิบสอง เมตรค่ะ และน้ำไม่เคยท่วมค่ะที่นี่ ต้นกล้วยก็เยอะนะคะเนี่ย หลายกอเลยค่ะ ไม่ต้องขึ้นภาพมุมสูงยืนอยู่ที่ดินเนี่ยมองเห็นวิวภูเขานะคะ บรรยากาศดีๆแบบนี้ ด้านนี้ผาผึ้งนะคะ อ่างเก็บน้ำคลองกลาง ด้านนี้ก็ไปอ่างเก็บน้ำวังบอน ไปทางขึ้นอุทยานค่ะ ค่ะ ก็ต้องฝากแปลงที่ดินแปลงนี้ไว้ด้วยนะคะ สนใจก็ตามเบอร์โทรที่ขึ้นเลยค่ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สอง สี่ และ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม เก้า เก้า แปด แปด ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ